สวัสดีครับ ครูวัดมวยไทย Power Gym สาขาประชานิเวศหนึ่งวันนี้จะมาสอน basic พื้นฐานมวยไทยเบื้องต้น มา อ่า เรามาปั้นหมัดวางขาสิบห้าองศา อ่า ปลายเท้าน่องขวาพร้อมเปิด อ่า relax ร่างกาย โอเคครับผม อ่า ต่อไป อ่า สืบหน้า อ่า โอเค สืบหลัง อ่า สืบหน้า อ่า สืบหลัง โอเค สืบซ้าย อ่า สืบขวา อ่า สร้างจังหวะ อ่า สืบหน้า อ่า สืบหลัง เอาสืบซ้าย อ่า สืบขวา โอเค ปั้นหมัดนะครับ ปั้นหมัด วางขาสี่ห้าองศา อ่า ย่อเข่าด้านขวาลง ปลายเท้าน่องขวาพร้อมเปิด อ่า ย่อเข่าด้านซ้ายลงไปนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้ครับ เรา relax ขึ้นมา ปั้นหมัดขึ้นมา เอาจุดมวย อ่า จุดมวยขึ้น อ่า วางขา อ่า relax สืบหน้า อ่า สืบหลัง โอเค เอาสืบหน้า อ่า เอาสืบหลัง อ่า สืบซ้าย อ่า สืบขวา โอเค สืบหลัง สืบขวา อ่า หมัดยับนะครับ หมัดกระแทกยับ อ่า เราสืบขาซ้าย ปลายเท้าน่องซ้ายเราจะเปิด อ่า หมัดยับ ขอยับห้าทีนะ ยับ หนึ่ง อ่า ยับ สอง ยับ สาม ยับ สี่ ยับ ห้า โอเค ต่อไปปลายเท้าน่องขวาเราจะเปิด เราจะต่อยด้านขวานะครับ ต่อยด้านขวา ปลายเท้าน่องขวา สะโพกลำตัว ย่อเข่าด้านซ้ายลง อ่า ต่อยขวา อ่า หนึ่ง ต่อยขวา อ่า เราจะสืบปลายเท้าด้านซ้าย ต่อยขวา อ่า ต่อยขวา โอเค ต่อยขวา อ่า ต่อไป ขอเป็นหนึ่งสองนะครับ หนึ่งสอง อ่า กลับขึ้นมา เหมือนเดิม สืบเหมือนกัน อ่า สืบเหมือนกัน หนึ่งสอง กลับขึ้นมา อ่า รีแลกซ์ร่างกาย เอา หนึ่งสอง โอเค ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ